สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS ด้วยใช้ Library GDAL คลิปนี้นะครับ มุ่งที่จะสอนในเรื่องของการตรึงค่าพิกัด ของภาพเรดาร์ตรวจอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยใช้ภาพตัวอย่างคือสถานีเรดาร์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดย คลิปนี้นะครับเราก็จะ สอน นะครับ โดยใช้ตัวอย่างนะครับจาก Stack Overflow นะครับ ซึ่งเราได้เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วเราลองดูว่าในคลิปก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างนะฮะ ก็คือ ในคลิปที่ สิบ สิบสี่ นะครับ แนะนำ GDAL Python เอ พี ไอ นี่แหละครับ Stack Overflow นะครับ ตรงเนี้ยที่เราเคยพูดกันนะครับ โดย ครับโดยปกติแล้วนะครับ ตอนที่เรามีภาพเนี่ย เราอาจจะสแกนภาพข้อมูลแผนที่เข้าไปนะครับ เป็นภาพโดยที่ยังไม่มีพิกัด เราต้อง ทำการตรึงค่าพิกัดใช่ไหมครับใน GIS ทีนี้ถ้ามันมีภาพสองภาพก็โอเค แต่ถ้ามันมีเป็นพันภาพเนี่ยนะครับจะใช้เวลา เยอะมากนะฮะแล้วเราก็ต้องใช้โค้ดในการ automate กระบวนการนี้นะครับ ก็โค้ดก็คือใน PyQGIS นี่แหละทำยังไงนะนี่เรามาดูในเรื่องของเรดาร์ก่อนนะ เรดาร์ โอเคเรดาร์กรมอุตุนะฮะถ้าเราเปิด เรดาร์มาในกรมอุตุนะครับจากเว็บไซต์กรมอุตุเนี่ย นะครับหรือว่าจะ search ก็ได้นะเราก็จะพบว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้ว หนึ่งนี่คือหนึ่งภาพนะครับของมุมยกแรกนะฮะ โดยที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสแกนสี่ครั้งกวาดสี่ครั้งแล้วก็วันหนึ่งก็เก้าสิบหกครั้ง เดือนหนึ่งก็เท่าไหร่ฮะเกือบ สามพัน ไฟล์นะ ทีนี้ภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่มีพิกัดฉะนั้นเราก็ต้องทำการตรึงให้มีพิกัดโดยพิกัดมาจากไหนก็ผมก็เอามาจาก Google นะ โดยที่ตรงนี้เราก็เข้าใจเรดาร์นิดนึงก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือตำแหน่งสถานี ที่ตั้งสถานีเดี๋ยวเราจะไปดูที่ Google อีกทีนะแล้วก็ buffer ออกไปสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร เส้นสีแดงสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร เส้นเข้ามาก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบกิโลเมตรสามสิบกิโลเมตรนะครับแล้วจากนั้นก็มีเส้นตรงนี้อยู่ นะครับแนวลากแนวเหนือใต้ออกตกนะครับแล้วก็เส้นทะแยงมุม นะครับแนวจุดตัดพวกนี้จุดตัด จุดตัดพวกนี้เราสามารถหาค่าพิกัดได้นะครับหาค่าพิกัดได้เพราะว่าเราทำ buffer ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ลากเส้นลายพวกนี้แล้วเราก็ดูค่าพิกัดของแผนที่เราได้ ใช่ไหมครับในแผนที่เพียงแต่เราหาพิกัดจุดเดียวเท่านั้นของสถานีพิษณุโลก นะฮะโดยเป็นพิกัดภูมิศาสตร์นะครับในตอนนี้ในทีนี้คลิปนี้นะฮะทีนี้เราไปดูนะฮะอยู่ตรงไหนสถานีเรดาร์ตรวจอากาศพิษณุโลกเราก็ search เข้าไปนะฮะสถานีเรดาร์ตรวจอากาศพิษณุโลกใน Google โอเค zoom out ก่อน นะครับเราก็จะมีแม่น้ำน่านอยู่ตรงนี้นะครับแม่น้ำน่าน และทีนี้ มีถนน นะครับถนนที่มาจากพิจิตรนะครับจะเข้าบ้านคลอง นะตรงนี้อันนี้มอนเรศวรนะครับมอนเรศวรเราอยู่ตรงนี้นะสาขาภูมิศาสตร์เราก็อยู่คณะเกษตรตรงนี้ถ้าเลี้ยวผ่านหน้ามอนเรศวรแล้วครับแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปเส้นบายพาสอ้อมเมืองนะครับ แต่ถ้ามาถึงตรงข้ามสะพานน้ำน่านมานะฮะแล้วก็เราเลี้ยวขวาอีกทีจะไปบางกระทุ่มถ้าเลี้ยวซ้ายจะเข้าเมือง นะครับเรดาร์พิษณุโลกจะอยู่ตรงนี้ถ้าตรงไปนี้จะเป็นวัดจุฬานะครับเราก็ซูมเข้าไป เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาคนไปเดินดู ตรงนี้แล้วกัน ตรงไหนตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้ ปึ๊บนี่หน่อย ตรงนี้นะครับอันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยานะอันนี้หอคอยเรดาร์นะครับแล้วก็มีเรดาร์โดมอันนี้เราขึ้นไปปีนมาละนะครับครั้งสองครั้งนะฮะกับอาจารย์นนทวัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรดาร์ ของสถานีนี้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงโอเค เราอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถ ดูสถานีได้ดูพิกัดได้นะครับเอาพิกัดนี้ ไปสร้างเป็น point ใน GIS แล้วก็ทำ buffer ออกมา สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็จากนั้นก็ลากเส้นแนว สร้างเส้นขึ้นมาแนวเหนือใต้ให้มันตัดกับเส้น buffer สองร้อยสี่สิบ นี้นะครับแนวเหนือใต้ออกตกแล้วเราก็จะได้พิกัด นะครับที่อ่านค่าได้ ใน GIS แต่เนี่ยจะไม่สอนนะในตรงนี้เราสอน Automate ทีนี้เราเข้าไปดูใน ตรงนี้ ใน PyQGIS นะเดี๋ยวนี้ลบไปก่อน คือเราก็จะมีข้อมูลนะครับข้อมูลของ ทิฟ ที่เราเซฟมานะครับเซฟมาเซฟมาจากข้อมูลเรดาร์ในเว็บไซต์นั่นแหละครับเซฟมาแล้วทีนี้เราจะมาสาธิต เดี๋ยวนะ เราลบไปก่อนนะครับลบลบตรงนี้ไปก่อน ก็คือภาพ ก็ลบตรงนี้ไป ทีนี้มันมีข้อมูลโอเคอันนี้ลบไปก่อน ลบได้นะครับ เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราเซฟมาเราลองเอามาดูสิ เนี่ยครับจะบอกว่า undefined ซี อาร์ เอส ก็คือไม่มีค่าพิกัด นะครับ มันไม่มีค่าพิกัดมันอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้สักที่หนึ่ง เดี๋ยวพอเราซูมเข้าไปเราก็พบว่า เนี่ยมันไม่มันเป็นระบบพิกัดภาพนะฮะระบบพิกัดภาพอันนี้เราไปอ่านค่าในโปรแกรม เอ ซี ดี ซี ข้างนอกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ เอ ซี ดี ซี หรือว่าโปรแกรมอ่านภาพทั่วไปว่าไอ้จุด จุดตัดเนี่ยมันเป็นค่าพิกัดภาพเท่าไหร่ แถว row เท่าไหร่ คอลัมน์เท่าไหร่นะฮะ แล้วไอ้จุดนี้เป็นเท่าไหร่ นะฮะ จุดนี้เป็นเท่าไหร่ และจุดด้านล่างเป็นเท่าไหร่ จุดด้านบนเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปอ่านใน GIS นะครับ ที่เราทำการ buffer มาแล้วก็เราทำการสร้างเส้นมา เราก็เอาตัวเนี้ย พิกัดแผนที่เนี่ยมาสัมพันธ์กันเพื่อที่จะตรึงค่าพิกัด ทีนี้เรายังไม่ได้ตรึงนะตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ เราซูมไปก่อน ปึ๊บ ไม่มีนะครับ ยังไม่มี นี่เป็นเป็นโค้ดเต็มๆนะครับ โค้ดเต็มๆมี มีด้านล่างอีกนิดนึงนะฮะ เนี่ยโค้ดเต็มๆเลย สามารถพิมพ์ตามได้ว่าถ้าพิมพ์ตามโค้ดเนี่ย ก็จะสามารถที่จะ rectify ได้ georeference นะเนี่ย เรากด run ก่อนปั๊บอ่าเห็นไหมฮะ แค่กด run นิดเดียวก็ออกมาละ แต่ตรงเนี้ยเราจะต้องทำการ modify หน่อยนะฮะ โดยที่ modify จากตรงไหนก็ modify จาก ตรงนี้นะฮะ ก็ copy มา ผมก็ copy ตรงนี้มาหมดเลย แล้วก็ทำการแปลงนะฮะ แปลงค่า จี ซี พี ของเรา แล้วก็แปลงตรงนี้ที่มันไม่เหมือนของเขา แล้วก็ใส่ path เข้าไปนะ นี่เรากลับไปดูใหม่นะครับ โอเค ซูมเข้าอีกนิดนึง อันเนี้ยเราก็ import มานะครับ GDAL โอ เอส อาร์ อันนี้เรา import ฟังก์ชันนี้อ่าโมดูลนี้เราก็จะสามารถ copy ไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เปิดมา เปิดข้อมูลมานะครับใน GDAL เก็บไว้ใน ดี เอส dataset ตัวนี้ แล้วก็กำหนดค่าพิกัดโดยใช้ โอ เอส อาร์ นะครับ อันนี้ก็ instance ของ spatial reference เอส อาร์ แล้วก็ import อันนี้เป็น อี พี เอส จี ของภูมิพิกัดภูมิศาสตร์นะ แล้วนี้เราก็มาสร้าง นะครับเป็น สร้างเพื่อที่จะเก็บ นะครับ เก็บค่า จี ซี พี แต่ละตัว อันนี้ผมใช้ สี่ สี่ จุดนะครับ อันนี้มีหนึ่งจุดนะครับ ดูตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นของ gdal dot gcp โดยที่ สาม ตัวแรก อันนี้มีคำอธิบายข้างบนนะฮะสามตัวแรกเป็นพิกัดภูมิศาสตร์นะครับ เป็น ลองจิจูดและติจูด แล้วก็อันนี้เป็นค่าความสูงเรา เราไม่ใส่ เราใส่เป็นศูนย์นะครับ อันนี้เราไม่เน้นค่าความสูง แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าพิกัดภาพเห็นไหมครับ มันจะมีบวกหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่ลบนะฮะ แต่ถ้าเราดูในตรงเนี้ยมันจะมีค่าลบด้วย เราต้องไปดูจากโปรแกรมข้างนอกนะครับ โปรแกรมอ่านอ่านภาพนะฮะ เพื่อที่จะเอาพิกัดภาพมา พิกัดภาพก็คือเนี่ยพิกัดภาพก็คือคอลัมน์ กับ row คอลัมน์ก็แกน x นะครับ row ก็แกน y หามา สี่ จุด ณตอนนี้นะฮะแต่ถ้า ท่านผู้ชมไปทำเนี่ยก็ทำตามจุดที่ผมบอกนะฮะ และทีนี้เราก็ใส่ตรงนี้ ds dot set gcp นะครับแล้วจากนั้นก็ clear memory แล้ว add เข้ามาก็จะได้ภาพนี้ออกมานะซึ่งเป็นภาพมีพิกัด โอเคครับ นี่ผมจะซูมออกมาพิมพ์ตามได้เลยนะครับแล้วก็ระวังตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับพิมพ์ตามตรงนี้ได้ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ